สวัสดีครับทุกท่าน มาฟังกันต่อกับนิทานเรื่องเล่าของเด็กชายแห่งท้องไร่ เปิดเทอมสุดท้ายของเด็กชายแมงกีนูน เช้าวันเปิดเทอมเด็กชายแมงกีนูนตื่นแต่เช้าด้วยความตื่นเต้น รีบลุกจากที่นอนอาบน้ำแต่งตัวในชุดนักเรียนที่เตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืน เสียงไก่ขันดังไปทั่วหมู่บ้านซับน้อยบรรยากาศตอนเช้ามีหมอกบางๆ ปกคลุมทั่วหมู่บ้านแสงแดดอ่อนๆส่องลอดผ่านต้นไม้ใหญ่ แม่เตรียมข้าวห่อให้เด็กชายแมงกีนูนสำหรับมื้อกลางวันพ่อดูแลอานวัวที่เพิ่งพากลับจากไร่ เด็กชายแมงกีนูนกล่าวลาพ่อแม่ก่อนออกจากบ้านพร้อมกับเพื่อนๆ ในหมู่บ้านทุกคนสะพายกระเป๋าเตรียมตัวลุยฝนกันอย่างเต็มที่ เด็กชายแมงกีนูนกับเพื่อนๆเดินลัดเลาะไปตามทางดินที่เฉอะแฉะ ฝนตกหนักเมื่อคืนทำให้พื้นถนนกลายเป็นโคลนเละเทะทุกคนต้องใช้ความระมัดระวังในการเดิน บางครั้งก็ต้องจับมือกันเพื่อพยุงกันไม่ให้ล้ม เด็กชายแมงกีนูนหัวเราะเมื่อเพื่อนคนหนึ่งเผลอลื่นแต่จับตัวกันไว้ทัน ขณะเดินผ่านทุ่งนาเด็กชายแมงกีนูนและเพื่อนๆหยุดพักชั่วครู่ สูดอากาศสดชื่นของฤดูฝนเสียงกบร้องดังทั่วบริเวณพร้อมกับเสียงน้ำหยดจากใบไม้ใหญ่ข้างทาง เด็กๆมองดูรุ้งกินน้ำที่โผล่พาดผ่านท้องฟ้าหลังจากเมฆฝนบางส่วนเริ่มเคลื่อนตัวออกไป ระหว่างทางเด็กชายแมงกีนูนกับเพื่อนๆต้องข้ามลำธารเล็กๆที่น้ำไหลแรงขึ้นจากฝนที่ตกเมื่อคืนบางคนใช้ไม้ค้ำยันเพื่อช่วยพยุงตัวข้ามน้ำไป เด็กชายแมงกีนูนช่วยเพื่อนที่กลัวลื่นให้เดินข้ามอย่างปลอดภัย ทุกคนช่วยกันประคองข้ามไปจนสำเร็จ ฝนเริ่มโปรยลงมาอีกครั้งเด็กชายแมงกีนูนกับเพื่อนๆรีบเร่งฝีเท้าบางคนใช้กระเป๋าหนังสือบังหัว บางคนใช้เสื้อคลุมช่วยกันจากฝนที่ตกลงมาอย่างไม่ขาดสาย ทุกคนหัวเราะและร้องเพลงคลายความหนาวระหว่างทาง เมื่อถึงโรงเรียนเด็กๆเปียกโชกไปตามๆกัน แต่ทุกคนยังคงยิ้มแย้มด้วยความดีใจที่ได้พบเพื่อนและคุณครูอีกครั้ง เด็กชายแมงกีนูนเดินเข้าไปในห้องเรียนพร้อมกับเพื่อนสนิทของเขา เสียงพูดคุยของเด็กๆทำให้บรรยากาศในห้องเรียนดูคึกคักและอบอุ่น ภายในห้องเรียน เด็กๆนั่งประจำที่ของตัวเองเสียงพูดคุยดังทั่วห้องคุณครูเข้ามายิ้มให้ทุกคน พร้อมกล่าวต้อนรับนักเรียนกลับมาเรียนในเทอมสุดท้ายของชั้นประถม และเริ่มแจกสมุดใหม่ให้กับทุกคนแมงกีนูนตั้งใจฟังด้วยความกระตือรือร้น ในช่วงพักกลางวัน เด็กชายแมงกีนูนและเพื่อนๆนั่งรวมกลุ่มกินข้าวใต้ร่มไม้ใหญ่ที่โรงเรียน ทุกคนแบ่งปันอาหารกันกินและเล่าเรื่องราวช่วงปิดเทอมของแต่ละคนอย่างสนุกสนาน บางคนเล่าเรื่องไปเที่ยวบางคนเล่าว่าช่วยพ่อแม่ทำไร่ทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ หลังเลิกเรียน เด็กชายแมงกีนูนและเพื่อนๆเตรียมตัวเดินกลับบ้านฝนเริ่มซา แต่ทางเดินยังคงลื่นและแฉะทุกคนช่วยกันประคองกันไปจนถึงหมู่บ้านโดยสวัสดิภาพ พร้อมกับรอยยิ้มและเสียงหัวเราะที่ดังไปตลอดทาง เด็กชายแมงกีนูนคิดถึงวันข้างหน้าว่าเทอมสุดท้ายนี้จะเป็นช่วงเวลาที่มีค่ามากแค่ไหน ตอนนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางในช่วงสุดท้ายของชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ของเด็กชายแมงกีนูนซึ่งเต็มไปด้วยความตื่นเต้นความลำบากของฤดูฝน และมิตรภาพอันอบอุ่นระหว่างเพื่อนๆรอติดตามตอนต่อไปว่า เด็กชายแมงกีนูนจะพบกับความท้าทายอะไรอีกในเส้นทางการเรียนรู้ของเขา การตัดสินใจในเส้นทางอนาคต วันจบประถมที่แสนเศร้าใจและหวานใจ ในวันจบระดับชั้นประถมของแมงกีนูนเสียงร้องลากล่อมและคำอำลาจากเพื่อนๆรวมถึงคำขอบคุณจากคุณครูเติมเต็มบรรยากาศในโรงเรียน เด็กๆต่างแสดงความยินดีพร้อมกับความรู้สึกเศร้าปล่อยวัยเด็กที่ค่อยๆจบลง แมงกีนูนมีความสุขและอาลัยในใจผสมกันพร้อมกับสัญญาที่จะจดจำทุกช่วงเวลาที่ผ่านไป กลับบ้านด้วยความทรงจำแมงกีนูนเดินกลับบ้านพร้อมกับเพื่อนๆที่ต่างเล่าเรื่องราวความสนุกในวันจบโรงเรียน เสียงหัวเราะและคำพูดอำลาเต็มไปด้วยความอบอุ่น ขณะที่เขาเดินผ่านถนนชนบทที่คุ้นเคยทุกก้าวเต็มไปด้วยความหมายและความหวังในอนาคต การสนทนากับพ่อในบ้าน เมื่อกลับถึงบ้านพ่อของแมงกีนูนเรียกให้เขานั่งลงและถามด้วยความห่วงใย ลูกจะเรียนต่อไหมพ่อเล่าถึงความเหน็ดเหนื่อยที่ต้องทำงานในไร่มาตั้งแต่เด็ก และบอกว่าอยากให้ลูกคิดให้ดีเพราะการศึกษาสามารถเปิดทางใหม่ให้กับชีวิต แมงกีนูนฟังด้วยความสับสนในใจ ภาพความทรงจำแห่งความพยายาม แมงกีนูนเริ่มระลึกถึงวันเวลาที่ได้ช่วยพ่อแม่ในไร่ข้าวโพดที่เขาได้เห็นเติบโตในท้องไร่ ความเหน็ดเหนื่อยและความสุขที่ได้ร่วมงานกับครอบครัวกลับเข้ามาในความทรงจำ เขาคิดถึงรอยยิ้มของพ่อแม่และเสียงหัวเราะในวันทำงานในไร่ การไตร่ตรองภายในใจ ค่ำคืนแมงกีนูนนอนหลับยากด้วยความคิดที่วงเวียนในใจจะเรียนต่อหรือจะช่วยงานที่ไร่ เขานอนคิดถึงความสำคัญของการศึกษาที่อาจเปลี่ยนแปลงชีวิต แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่อยากทิ้งความรักและความรับผิดชอบที่มีต่อครอบครัว การเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอน แมงกีนูนนั่งอยู่บนระเบียงบ้านมองออกไปยังท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวและความเงียบสงบของค่ำคืน เขานึกถึงความฝันของตัวเองในโลกที่กว้างใหญ่ และความกลัวที่จะต้องจากครอบครัวที่เขารัก แต่ในขณะเดียวกันก็รู้ว่าการเรียนต่อจะเป็นกุญแจสู่อนาคตที่ดีกว่า การพูดคุยกับพ่อแม่ ในเช้าวันรุ่งขึ้นแมงกีนูนตัดสินใจที่จะเล่าเรื่องราวความคิดของเขาให้พ่อแม่ฟัง ภายในบรรยากาศที่อบอุ่นของครัวครอบครัวได้นั่งรวมตัวกัน พ่อแม่ตั้งใจฟังแมงกีนูนและอธิบายถึงความสำคัญของการศึกษาร่วมกับการทำงานในไร่เพื่อสร้างสมดุลให้กับชีวิต แรงบันดาลใจจากธรรมชาติ แมงกีนูนออกไปเดินเล่นในท้องนาเขามองดูต้นข้าวโพดสีทองที่เริ่มแก่ และรู้สึกถึงพลังแห่งธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งในชีวิตความรู้สึกนั้นกระตุ้นให้เขาคิดว่าการเรียนรู้ไม่ใช่แค่ในห้องเรียนแต่ยังอยู่ในท้องนาและในความเป็นอยู่ของคนในหมู่บ้าน การรับฟังคำสอนจากคุณครู ในวันเปิดเทอมล่าสุดของประถมแมงกีนูนนั่งฟังคุณครูพูดถึงความสำคัญของการเรียนรู้และการแสวงหาความรู้ คุณครูเล่าเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงในชีวิต และชี้แนะให้เด็กๆใช้ทุกโอกาสเพื่อเติบโตและก้าวหน้าในชีวิตแมงกีนูนจดทุกคำพูดไว้ในใจ การตัดสินใจและก้าวสู่อนาคต การตัดสินใจและก้าวสู่อนาคต ในช่วงเวลาปิดเทอมสุดท้ายแมงกีนูนได้นั่งมองท้องฟ้ายามค่ำคืนในระเบียงบ้าน เขาตัดสินใจว่าแม้จะมีความกังวลเกี่ยวกับความเหน็ดเหนื่อยของพ่อแม่ แต่เขาจะเรียนต่อเพื่อเปิดโอกาสใหม่ ให้กับตัวเอง และเพื่อที่จะได้กลับมาช่วยงานในไร่ในแบบที่ดีกว่าเดิมคำสัญญาของเขาต่อพ่อแม่คือ ลูกจะไม่หยุดเรียนลูกจะเรียนต่อและช่วยงานไร่ให้เข้มแข็งขึ้น เสียงคำสัญญานี้ก้องอยู่ในใจเขาในคืนนั้น และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางสู่อนาคตที่สดใส และเต็มไปด้วยความท้าทายใหม่ ฮ่าฮ่า นี้จะแสดงให้เห็นถึงความขัดแย้งในใจของแมงกีนูนความรักที่มีต่อครอบครัว และความมุ่งมั่นที่จะสร้างอนาคตที่ดีกว่า ทั้งหมดนี้เป็นบทเรียนชีวิตอันล้ำค่าในการเติบโต และการก้าวสู่ความรับผิดชอบในอนาคต สำหรับเรื่องราวของเด็กชายแมงกีนูนจะเป็นยังไงต่อ เพราะเด็กชายแมงกีนูนมีความผูกพันกับพ่อและแม่และช่วยงานในไร่มาตลอด เรื่องนี้สร้างและเรียบเรียงโดย แมงกีนูน ชาแนล แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ